เราจะมาทบทวนเลขมาตราที่มีการท่องไปแล้วเอาให้แม่นเลยนะคะว่าเลขไหนพูดถึงเรื่องอะไร ส่วนรายละเอียดเราค่อยไปโฟกัสกันอีกทีหนึ่งนะ เริ่มจากมาตรา 4 แห่งประมวลกฎหมายแพ่ง มาตรา 4 พูดถึงเรื่องการใช้กฎหมาย มาตรา 5 พูดถึงเรื่อง การใช้สิทธิ์โดยสุจริต มาตรา 6 เรื่องสันนิษฐานไว้ก่อนว่าบุคคลจะต้องกระทำการโดยสุจริต ส่วนมาตรา 7 เกี่ยวกับเรื่องกรณีไม่ได้กำหนดดอกเบี้ยไว้แต่ต้องคิด ให้ใช้อัตราที่ 7.5 ต่อปี มาตรา 8 เรื่องของความหมายของคำว่าเหตุสุดวิสัย มาตรา 11 เป็นเรื่องของกรณีมีข้อสงสัยให้ตีความเป็นคุณแก่ฝ่ายที่ต้องเสียมูลหนี้ ต่อไป มาตรา 15 เป็นเรื่องของสภาพบุคคล มาตรา 17 เป็นเรื่องของหลายคนตายพร้อมกัน มาตรา 19 เป็นเรื่องของบุคคลจะพ้นจากการเป็นผู้เยาว์และบรรลุนิติภาวะเมื่อใด มาตรา 20 เรื่องที่ผู้เยาว์จะบรรลุนิติภาวะเพราะการสมรส มาตรา 21 เรื่องผู้เยาว์ทำนิติกรรมจะต้องได้รับความยินยอมจากผู้แทนโดยชอบธรรม ไม่เช่นนั้นจะเป็นโมฆียะ มาตรา 22 เป็นเรื่องความสามารถของผู้เยาว์สามารถทำได้เองเพื่อใช้สิทธิ์อันใดอันหนึ่งของตนเองหรือเพื่อให้หลุดพ้น มาตรา 23 เป็นเรื่องของการกระทำของผู้เยาว์ที่ทำเองได้กรณีเป็นการทำโดยเฉพาะตัว มาตรา 24 เป็นเรื่องของผู้เยาว์ทำการเองได้ที่สมแก่ฐานานุรูปแห่งตนและเพื่อการดำรงชีพ มาตรา 25 ผู้เยาว์ทำพินัยกรรมได้เมื่ออายุครบ 15 ปี มาตรา 29 เลยนะ 29 เนี่ยพูดถึงเรื่องคนไร้ความสามารถกระทำการตกเป็นโมฆียะ มาตรา 30 กรณีที่บุคคลวิกลจริต กระทำการซึ่งศาลยังไม่ได้สั่งให้เป็นคนไร้ความสามารถการนั้นก็จะเป็นโมฆียะต่อเมื่อคู่กรณีอีกฝ่ายรู้ว่าอีกฝ่ายเป็นผู้วิกลนะ ต่อไป ข้ามไปเลยเป็นในส่วนของมาตรา 37 เลยค่ะเรื่องของภูมิลำเนาเนาะ มาตรา 37 ภูมิลำเนาของบุคคลธรรมดาให้ยึดถิ่นอันเป็นสถานที่อยู่เป็นแหล่งสำคัญคือภูมิลำเนาของบุคคลธรรมดานะมาตรา 38 เกี่ยวกับเรื่องกรณีบุคคลธรรมดามีที่อยู่หลายแห่ง ให้ถือเอาแห่งใดแห่งหนึ่ง ไม่ยาก มาตรา 39 กรณีภูมิลำเนาไม่ปรากฏก็ให้ถือถิ่นที่อยู่เป็นภูมิลำเนา ต่อไปมาตรา 47 เลยนะคะเป็นเรื่องของภูมิลำเนาของผู้ถูกจำคุกก็อยู่ที่เรือนจำนะ ข้ามมาที่เรื่องนิติบุคคลเลยเริ่มที่มาตรา 65 นิติบุคคลมีขึ้นได้ยังไงก็คืออาศัยกฎหมายนะคะ มาตรา 66 เกี่ยวกับเรื่องสิทธิ์แล้วก็หน้าที่ ของนิติบุคคลอยู่ภายใต้วัตถุประสงค์นะ มาตรา 67 เขาบอกว่าภายใต้บังคับมาตรา 66 นิติบุคคลก็ย่อมมีสิทธิและหน้าที่เหมือนบุคคลธรรมดานั่นแหละ เว้นแต่ว่า สิทธิและหน้าที่โดยสภาพจะมีได้เฉพาะบุคคลธรรมดาเขาก็เอาไปเทียบกับบุคคลธรรมดานะ ต่อไปมาตรา 70 เลยนะ 70 เขาบอกว่านิติบุคคลต้องมีผู้แทน 1 คนหรือหลายคนก็ได้มาตรา 72 เกี่ยวกับเรื่องการเปลี่ยนผู้แทนก็คือเปลี่ยนได้นะคะแล้วก็มีข้อบังคับให้สามารถเปลี่ยนได้แต่ว่าจะยกข้อต่อสู้กับการเปลี่ยนผู้แทนต่อบุคคลสุจริตไม่ได้นี่อยู่มาตรา 72 นะ ต่อไปมาตรา 74 เกี่ยวกับเรื่องถ้าประโยชน์ได้เสียของนิติบุคคลขัดกับผู้แทนนะ ผู้แทนของนิติบุคคลนั้นจะเป็นผู้แทนอันนั้นไม่ได้ แล้วก็มาตรา 76 เป็นมาตราสุดท้ายของคลิปนี้นะคะเกี่ยวกับเรื่องของการทำตามหน้าที่ของผู้แทน ถ้าเกิดความเสียหายกับบุคคลอื่นนิติบุคคลก็ต้องรับผิดชอบแต่สามารถไล่เบี้ยเอากับผู้ก่อความเสียหายได้นั่นเองนะคะอันนี้ไม่ยาก เอาล่ะมันมีกี่มาตราทุกคนลองนึกซิมีมาตราอะไรบ้างคะที่ให้จำ หนึ่งก็คือมาตรา 4 การใช้กฎหมาย มาตรา 5 ใช้สิทธิ์โดยสุจริต มาตรา 6 สันนิษฐานว่าทำโดยสุจริต มาตรา 8 ความหมายเหตุสุดวิสัย มาตรา 11 กรณีมีข้อสงสัยให้ตีความเป็นคุณแก่อีกฝ่ายที่เสีย มาตราเท่าไหร่คะต่อไป15เลย เกี่ยวกับเรื่องสภาพบุคคล มาตรา17เรื่องหลายคนตายพร้อมกัน มาตรา19เรื่องการพ้นจากผู้เยาว์และบรรลุนิติภาวะ มาตรา20ผู้เยาว์บรรลุด้วยการสมรส มาตรา27เรื่องการกระทำนิติกรรมของผู้เยาว์ต้องได้รับความยินยอมจากผู้แทนโดยชอบธรรม มาตรา22 23 24เป็นเรื่องของการทำการใดๆของผู้เยาว์ที่ทำได้ มาตรา25ผู้เยาว์ทำพินัยกรรมได้ตอนอายุ15ปี มาตรา29ผู้ไร้ความสามารถทำการใดการนั้นเป็นโมฆียะ มาตรา30บุคคลวิกลทำการใดกับบุคคลภายนอกและบุคคลภายนอกรู้ว่าวิกลการนั้นก็เป็นโมฆียะ มาตรา37ภูมิลำเนาของบุคคลธรรมดาอยู่ที่ไหน มาตรา38ถ้ามีหลายแห่งล่ะให้ถือเอาที่ไหนเป็นภูมิลำเนา มาตรา39ถ้าไม่ปรากฏภูมิลำเนาให้เอาที่ไหนถิ่นที่อยู่นะเป็นภูมิลำเนา มาตรา47ภูมิลำเนาของผู้ถูกจำคุกให้เอาที่ไหนเรือนจำนะคะ ต่อไป เรื่องนิติบุคคลเลยมาตรา65นิติบุคคลมีขึ้นโดยอาศัยกฎหมายนี้หรือกฎหมายอื่น มาตรา66นิติบุคคลมีสิทธิและหน้าที่ ตามกฎหมายภายใต้วัตถุประสงค์นะ มาตรา67ภายใต้มาตรา66นิติบุคคลมีสิทธิและหน้าที่เหมือนบุคคลธรรมดาเว้นแต่สภาพมันใช้ได้แต่เฉพาะบุคคลธรรมดานิติบุคคลก็ไม่มีสิทธินะ มาตรา70ล่ะ นิติบุคคลต้องมีผู้แทนนะคะแล้วก็มาตรา72เรื่องการเปลี่ยนผู้แทน มาตรา74มีเรื่องของการขัดกันเรื่องของประโยชน์ระหว่างนิติบุคคลกับผู้แทนผู้แทนก็ไม่มีสิทธิ์ตัดสินใจเรื่องนั้นง่ายๆนะคะแล้วก็มาตราสุดท้ายมาตรา76เรื่องของการทำตามหน้าที่ของผู้แทนแล้วเสียหายนิติบุคคลก็ต้องรับผิดต่อผู้เสียหายแล้วค่อยไปไล่เบี้ยเอา ง่ายๆมีไม่กี่มาตราเดี๋ยวไว้โอกาสหน้ามาโฟกัสอีกทีหนึ่งแล้วก็เรามาลุยกันต่อเรื่องของการจำตัวบทซึ่งเป็นการติดกระดุมเม็ดแรกในการเดินสายกฎหมายนั่นเองนะคะสวัสดีค่ะ